สวัสดีครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าพาโชคนะครับก็อยู่วัดปู่ธุดงค์ครับ มาตามแนวทางนะครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนา65ครับ งวดที่แล้วนะครับ ปูให้ตรงๆนะครับ 02 20งวดนี้มาตามต่องวดเลยครับ ว่าปูสิให้ตัวใด ฝันหรือยังว่าสูตรใดคือจังใดนะครับ มารับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ
ครับห้าศูนย์เก้า
นมัสการครับ
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
โอ้ให้หกตัวเลยบ่เจ้าค่ะ
ตัว หกตัว
หกตัว
โอ้โหค่ะ
หกตัวออกสามตัวอืม
ครับ
ค่ะ
ล่างก็หกสองว่าหั่น
ครับปู
โอ้ค่ะ
ห้าศูนย์เก้าปู
หาศูนย์เก้า
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
ครับปู
อืม
โอ้ปูให้หกตัว
อีกไปนี่ก็เขียนเลยมันไปใส่อยู่หมดหมดปัญหาผ่านมาเขามาเอามือสุดท้ายเลยนะ
ครับ
นี่เอางั้นก็อันนี้ก็ถือว่าอยู่คนละหมองซื่อ
ครับปูอืม
อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับเลขน้ำมนต์402คือเก่าคือกันกับเลขทูบนะครับ ตัวเดียวกันเลยว่านาเสือนะครับ
ครับอืมครับ
อืมอันนี้
ห้าศูนย์เก้าปู
อืมห้าศูนย์เก้าสามหกเจ็ดห้าศูนย์เก้าสามหกเจ็ด
ห้า สามหกเจ็ด
หกสอง
ครับล่างหกสอง
เออ
ครับปูอืมครับ แต่ว่าถูกนี่ท่านได้จุดเป็นบ่ปูงวดเนี่ย
มันให้จุดถูกเบิด
ท่านได้จุดถูกหมดครับ
ยังหยังอยู่นี่
อืม ปูกำลังจะเอาไฟเข้าบ่ปู
ว่าสั่นละ
อ๋อครับกำลังเดินไฟเข้าครับท่านผู้ชมครับ ครับมาจังว่าหมวดที่ผ่านมานี่ครับท่านผู้ชมพี่น้อง แนวทางของปูนะครับเลขถูก 402 02 ตรงๆกลับมาตามตองวดให้ครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 509 367 ล่างตัวได้ก็ปู
หกสอง
ล่าง 62 อ่ะเดี๋ยวบ่าวเท่าจะเขียนตัวแง่ให้เด้อครับท่านผู้ชมครับ
ซื้อรถถือ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับอ่าแนวทางปู่ธุดงค์ครับ 16 มิถุนายน 2565 ปัวหาศูนย์เก่า367 อาจจะเป็น 6 ตัวก็ได้มันบ่ปัวกับล่าง 62 ตัวเดียว
สองตัวเดียวนะ
ครับปูโอ้ นี่ครับผม แนวทางตรงหมวดเด้วยครับ ปู่ธุดงค์ครับท่านผู้ชมครับสองตัวตัดเอาครับ หรือจะนี่ครับเอาหกตัวกับหาศูนย์เก้าสามหกเจ็ดไปเลยนะครับเนาะครับหรือจะหาฉลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้กับหาศูนย์เก้าสามหกเจ็ดครับพี่น้องล่างหกสองโอ้ทูบนี่จะจุดอีกที่ปอปู
ฮะ
ทูบนี่จะจุดอีกที่
จุดที่เดียวกันแล้ว
ครับเอาละขันน้ำมนต์ดิปู
พัดน้ำมันต์กันแล้วตอนเฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ด
ท่านได้เฮ็ดงวดนี้ท่านได้เฮ็ดบ่ปู โอ
เฮ็ดเฮ็ด้มื้อวันพระ
วันพระครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจึงจะมาตามให้ท่านผู้ชมอีกที่หนึ่งครับ
ปู่ฝันบ่เจ้าค่ะ หรือว่าจั่งใดค่ะ
ว่าทันฝันละฝันอยู่แต่บ่ได้เลขจะแม่นฝันหยัง
อ๋อค่ะ
ครับ อืม
เนี่ยส่วนใหญ่มันออกอยู่ในนี่ล่ะตามสุดตัวได้หั่นล่ะ
ใน ในนี่แหละมันบ่ปู อืม
สำคัญว่าสิอวยตัวเลขถูกบ่จับตัวเลขถูกบ่นะ
ครับ ครับปู
ค่ะ
มันจากอ่านมันสิ
หมุนเอามันบ่ปู
ลงมาจั่งซี้ก็ได้นี่ล่ะแต่เป็นสิอ่านเป็นได้
ครับผม อืมเอ๊ะอยู่ในนี่เนาะปูเนาะหมุนเอา โอ้
มันน่ะ
เอาขาปูมักปูมักตัวใดล่ะครับ
อืม
ปูมักตัวใด
อืมท่านน่ะมากันไปนำไปแล้วห้าหกเก้าว่าซั่น
ห้าบ่ปูนี่นี่ไหม
เออ
จับใส่เอานี่บ่ห้าหกเก้าตัวนี้เอาขึ้นจะเป็นตัวเก้าปูหกเก้าเก้าหก
จับใส่เอา อืม เราพาออกมันว่าเป็นออกแต่พามันออกเนาะมัน
ครับ
ครับ
ใครสิออกตัวนี้มันสิเป็นหยังบ่ซั่น
ครับปู คือจะจับคือจะจับห้าหกเก้าเอาบ่มักจังสิบ่ปูศูนย์เก้าหกเจ็ดจังสิบ่
แล้วใครสิออก เอ่อศูนย์เก้าหกศูนย์บ่มันจั่งซี้ก็ได้แล้วแต่
อ่า ครับแล้วแต่จะจับมาปู
อืม
อืม
จะมักหรือสิเอาศูนย์เก้าเจ็ดก็ได้ก็แล้วแต่
ครับ หรือจะศูนย์เก้าเจ็ดนี่ครับ
อาครับ
เออ
ปูวาในหกตัวนี่จับเอาก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ หรือจะจับตามนี่นะครับเนาะอ่าศูนย์เก้าสามหกเจ็ดหรือจะสลับกันไม่มีก็ได้
ซื้อในนี่ถือความ
ครับ
ค่ะ
อืม
มันบ่ถือถือความถือเลยล่ะ
ครับปู
ค่ะ
ล่างคู่เดียวเน้นๆเลยบ่ปู่
นั่นไปเลย
เน้นเลยบ่ครับ
ใส่ไปรถ
หกสอง
อืม
เดินไปรถหกสองอะ
โอ้ ครับ อืมนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์มาอีกบ่ปู่
อืมก็บ่แน่
บ่แน่
เพราะว่าเลขเราบ่ขึ้นก็ลง
ครับปู
โอ้ครับ
ถ้าซื้อคนซื้อเป็นส่วนหลายถ้าจับจุดเราถือแบบว่ามันสิหนึ่งมันสิลอยหลังสองบ่ขึ้นก็ลง
ครับ
อืม
อืม
ออกงวดนี้ก็งวดหน้าออก ถ้าคนบ่ซื้อ
ครับปู
เป็นจั่งซั้น
ครับ อืม
ลางงวดก่อนคือกันนำสิบเอ็ดออกสิบสอง
อ่า
นำศูนย์เจ็ดออกศูนย์หกเก้าหัวเลย
ครับ อืม โอ้แตว่าเลขถูกหมวดที่ผ่านมาเนาะปูเนาะ
งวดงวดก่อนงวดศูนย์หนึ่งสองนั่น
ครับ
บ่ได้บอกผู้ใด
ครับปู
แต่ทูมบ่ได้บอกผู้ใดนะเป็นออกอยู่กับ
สามตัวเลยบอกปู
สามตัวเลย
ครับผม
งวดก่อนสองสองก็ไอ้มันออกจุดธูปไปสี่หกสองมันออกหกสี่สองเข้ากลับกัน
อืม
อืม
ครับ อืมอื
ธูปนี่ก็สิจุดวันพระแม่นบ่เจ้าค่ะ
จุดวันพระ
จุดวันพระ
ค่ะ
แต่บังเอิญธูปมันเบิดบ่ทันได้สั่ง
ค่ะ
ยังบ่ได้จุด
ครับปูก็ให้ตองวดได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหกตัวนี้ห้าศูนย์เก้าสามหกเจ็ดติปู
อืม เออ
ถามว่าถามว่าตัดตามนี้ก็สลับเอาสลับเอาในนี่
สลับเอาสลับไปนี่นะ
ครับอยู่ในนี่ละโอ้ครับ
แต่แค่หกตัวแล้วก็นี้เบิ่งไปเห็นว่าแล้วก็สิเบิ่งเป็นลายได้ก็ได้จังว่าเบิ่งออกเนี่ยเป็นเลขเบิดน่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาปากกาก็ได้เด้อเป็น307ป่ะก็สินำไป
อืม อ่า สลับเอาในนี่เล่นมาปู
อืม
อืม
อันนี้นี่ล่ะ ผู้มัก
ครับ
ผู้มักเล่นเลขเขาเจ้าเบิ่งเป็นอยู่ดอก
ครับผม
จะออกอยู่ในนี่ล่ะ
อืม อืม
ว่าสิตัวใดเท่านั้นล่ะ
ครับ อืม
อืมลายออกแบบ
ห้าศูนย์เก้า สามหกเจ็ด
คือว่าอันตรายมันบ่ได้กลับจักลาย
ครับ
อืม
โอ๊ยเปิดคำสิเว้า
หกตัวนี้ได้อครับผมหาศูนย์เก้าสามหกเจ็ดปูวาถามว่าชอบตามนี่ ให้สลับเอาในหกตัวนี้ครับผม ส่วนล่างหกสองตัวเดียวเนาะปูเนาะครับ ปูวาหกตัวถ้าหกตัวกับห้าศูนย์เก้าสามหกเจ็ดตอนนี้ปูตัดให้อยางละสะอาสองหางครับถามว่าชอบตามนี่กะสลับเอาในหกตัวนี้ ปูวาอยู่ในนี่แหละครับผมครับฝากไปที่เก่าครับท่านผู้ชมครับ
นี่แหละครับ แนวทางของปู่ธุดงค์เนาะครับ ประจำวันที่ 16 มิถุนายน65ครับ ปูให้มา6โตวครับ บน 509 3 6 7เนาะครับ
คือดี
ไป
สูตรสองนั่น
ปูให้ไปจับใส่เอาเนาะครับ ปูบอกถ้าผู้ใดข้อหวยก็คงสีหูครับ จับใส่เอาเนาะครับเลขรางปูให้เน้นๆตัวเดียวเลยครับ62นะครับ อืมผู้ใดมักก็กดไลค์ผู้ใดชอบ
หนึ่งศูนย์สองแปด
ก็กดติดตามนะครับ ให้ขวัญฟ้าพาโชคเลยเด้อครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับลำลำรวยๆทุกคนทุกท่านเนาะครับ。